สวัสดีครับ อยู่กับผมในรายการ Looking Gamer นะครับวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวอีเวนต์ใหม่ของเกมเศรษฐีนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นอีเวนต์เครื่องรางนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูใน อีเวนต์ก่อนนะครับเนี่ย ไปอ่านรายละเอียดกันก่อน นี่ก็จะเป็นตุ๊กตามีที่ถูกปลุกของนานะ ถูกแล้วนี่วะใช่แล้วใช่แล้วขออภัยครับ มาแล้ว ก็จะเป็นตุ๊กตาหมีครับที่ถูกปลุกนะครับ ถ้าได้คลาส S ก็ รับ100เพชร S บวกรับ200เพชร แล้วก็มีแสงสว่างหนึ่งเกียรติยศ เพื่อเอาไปรวมกับ S บวกเพื่อทำออฟใหม่ โอเค อะไรรีเซ็ตประวัติโออันนี้ผมจะไม่สนใจนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบเติมเกมเศรษฐี แต่ถ้าเป็น PB อะไรนี่โอ้ เติมมาละ50ครับ เล่นทีนี่ต้องเติม อันนี้ถ้าอัพ S บวกเอ้ยไม่ใช่ ถ้าอัพ S เต็มก็จะได้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ คาร์ด S นี่ครับ ถ้าเอา แสงสว่างกิตยศ แสงกิตยศ ไปรวมก็จะได้เป็นออฟเหล่านี้นะครับ 42เขาสร้างมันเขียนว่าคีนเนี่ยไม่เขียนว่าคีน เฮ้ยมันต้องคืนไม่ใช่หรอวะ คีนมาจากไหน เบิ้ล3รอบ เบิ้ล3รอบ เที่ยว 35% 35% เองเหรอวะ เนี่ยผมอยากได้ออฟนี้มาก ดับเบิล24ฝ่ายตรงข้ามมาถึงตัวเองครับ มาเบิ้ล14โอเค ขโมย15เนี่ย แล้วก็ออฟเข็มทิศครับ อยากได้ อันนี้ อะไร วิสกี้ ไม่อยากได้เท่าไหร่ นี่นะครับ คุ้มมาก ชนะคูณ2คูณ3และคูณ5นะครับ ได้รับอย่างละ30เพชรครับ ก็เยอะมาก แต่ว่า ตอนนี้ครับ อีเวนต์สุ่มการ์ดเพชร การ์ดคิตตัน จิ้งจอกสาว บิริซี่อะไรยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปนะครับ ที่รอบที่1 2 3 4 5 ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวแผนที่หัดเทพหัดเทวะ เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ ไปดูของ โซลักคุงได้นะครับ แผนที่นี้สนุกมากครับ ผมอยากจะลองเล่นมานานครับ แต่ว่าโหลดไม่เป็น ใครโหลดเป็นก็บอกได้ใต้คลิปนะครับ อันนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ใกล้จะมาแล้ว ก็ ผมก็ดองจี้ข้างล่างไว้ครับเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะมาเปิดในคลิปนี้นะครับS แน่นอน คุมทรัพย์โบราณเอามาเพื่อ A บวกถึง S ได้ A บวก ซองบิน A บวกเอามาทับเพื่อ ไอ้ห่านี่แม่งก็เชิญอยู่ได้ กูรำคาญ กูจะรีวิวอีเวนต์ อ่ะอีห่าเอ้ย เชิญมาหาพ่อง ขอไปครับ มันน่ารำคาญมากครับ ผมต้องใช้คำนี้ครับ คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ถ้าผมเปิดเสียงเกมนะ ก็เปิดเลยนะครับ โอ้ย น่ารำคาญ ชาบะละบะละบะบะ อือหือ ผมจะไม่ใช้สูตรเปิดแต่ประการใดนะครับ เปิดเลยนะครับ ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ได้แต่ A บวก โอ้โห เดี๋ยวจะลองใช้สูตรนะครับ ต้องขออภัยที่ผมพูดไปตอนนั้นน่ะ จะลองใช้สูตรดูนะครับ เพื่อนผมบอกว่าให้ มันวน2รอบ 1 2 ก็จะได้ S นะครับ นะ ไม่เห็นได้เลย ไม้เบสบอล เอามาทำเพื่อ ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึง 1 2 เปิดเลยครับ น่ะ ได้แล้ว แต่ได้ของกากนะครับ เดี๋ยวลองอีกที ไป ไม่ได้เลย อะไรงองแงงกับเงื้องะมันอยู่ในบูม โอ้เยอะมากข้างล่าง เฮ้ยเหนื่อยแล้วนะเว้ย เอ้ยได้น้ำหอมแล้ว โอ้น้ำหอมอยากได้อยู่พอดีเลย โย ซองบินเอมันยังจะมีอยู่เหรอ โอ้ก็ใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับเอื้อมไปกดให้หน่อยนะครับ แคป ปึ๊บ ไม่มีอะไรทำแล้ว โอ้ย เอ้าเมื่อกี้เปิด A บวกถึง S เอ้ย A ถึง S หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหย แคปแป๊บบัตรเชิญ
จะไปนั่นเนี่ย
ฮะ
แพงเลย
เกียบซื่อๆซีเบิ่งการ์ตูนอยู่ตอนนั้นนะ
สรุปว่าเบิ่งอ่ะ
มาเบิ่งละมาแคสเกม
กับผู้บ่าวแล้ว
แมน
ผู้บ่าวผู้สาว
ผู้สาวย่างเกม
บ่
แมน
ทั้งสอง
บอมันทั้งสอง
กับผู้บ่าวเอ้ยกับผู้สาว
ทุย เชื่อ
หน้าตาบ่ดีเด้ในแดงกันวะ อยากมีผู้บ่าวนะ ยังเด้
หมดแล้ว อันนี้ ใช้คิตตันได้นะครับนี่ในนี้ เพื่อปลดล็อกเครื่องรางนะครับ เอาอะไรดี เดี๋ยวไปตีบวกก่อน โอ้ย เกือบเต็มคลัง บวกอะไรดี บัตรเชิญแล้วกัน โอ้จีเอบวกเต็ม เอาแตก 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 โอ้แตกหมดเลย สงสัยต้องยัด A บวกไปซะแล้ว ไม่ยัง โอเค คนบ้านผมผีบ้าคนหนึ่งครับหัวร้อยคนเดียว ถึงไม่ใช่คิดตันก็จะเอานะครับ ชื่อขึ้นครับ ได้รับแสงสว่างเหนือธรรมชาติ เอาอะไรดี เอาหมีดีไหม มันจะทับกับ skill ไหมวะ อาจจะทับ เอา นี่ละกันเพื่อทำ orb ใหม่ อันนี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวลอง เราต้องเลิกใช้งานแล้ว เนี่ยมันเป็นออฟไม่ดีครับเพิ่มการโจมตี ขอออฟเบิลหรือออฟเข็มทิศก็ได้ครับ ขอออฟเบิลกับออฟเข็มทิศ มา ไม่เจ๊งแล้ว เข้าสร้างคืน 42% ก็ดีก็ใช้ได้ ยังไงต่อ อาบน้ำหอมแล้วกัน ตังพอไหมเนี่ย เอาติด แตก ติด ติด โอ้โห เอาลืมแทนที่ผมจะบวกอันนี้โอ้ย เดี๋ยวขายการ์ดแป๊บ การ์ดไอบวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เอาไปเลยละกัน อุ้ย30เพชร สุ่มต่อได้ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ อ้าว โอ้ย ได้ปินจี ไอ้บวก ขอดีๆเนี่ย เพื่ออะไร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากเข้าแคนก็ ทักไลน์มาได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ บ๊ายบาย